กับน้องปอครับ
สำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่สองครับสวมกางเกงสีแดง โชคสนามชัยครับ กับฉมวกเพชรสวมกางเกงสีขาวขีดน้ำเงิน ผมทางด้านโชคสนามชัยนี่ ผิวมะขามไม่ อ่อนเอ็นอรชรนั้นก็คือฉมวกเพชรครับ รูปร่างสวยงามทั้งคู่ แต่ทรงผมเลยเจ้าชู้ทีเดียวของโชคสนามชัย คู่นี้ไปกับ 4,800 ครับผมเดินถือเท้าเข้าหาทางด้านฉมวกเพชร ยกที่หนึ่งมวยคู่นี้เป็นเครื่องดีเซลครับติดช้านิดหนึ่งสื่อเท้าเข้าหาทางด้านฉมวกเพชร เป็นมวยแบบนี้เกครับย้อนยุคไม่ใช่ติดชึ่งแล้วก็หมอลำซิ่งนะครับ ช้านิดหนึ่ง ใจเย็นๆเดินสื่อเท้าเข้าหา ทีมขวายันกันเอาไว้ก่อนทางด้านฉมวกเพชรเนี่ย ไม่ถอยเหมือนกันทางด้านโชคสนามชัย ทักทายด้วยขวาไม่ถึงโชคสนามชัยห่างไป ทรงผมนี่ เหมือนกับรอยขีปนาวุธของสหรัฐถล่ม ซีเรียยังไงอย่างนั้นเลย ดูดิสายเอวยึดเข้าไป ฉมวกเพชรยังไม่หลงทาง เดินก้าวเข้าไปทีละนิด เบียดชิดเข้าไป ถีบยันกันไว้ก่อนทางด้านฉมวกเพชรนี่ โอ้ดูออกขวาไป เตะขวาไปทีหนึ่งทางด้านโชคสนามชัยซ้ายมาเหมือนกันทางด้านฉมวกเพชรเตะขวาต่อยขวาไปทางด้านโชคสนามชัยเตะขวาต่อยขวา ดีเข้าไปฉมวกเพชรก็ซ้ายมา ถีบขวายันกันไว้ซ้ายดันมาเหมือนกันทางด้านฉมวกเพชร เตะขวาเข้าหามาเป็นชุดทีเดียวโชคสนามชัยหมดยกที่หนึ่งโอ้โหไปขีดน้ำเงิน โชคสนามชัยสีแดงเตะขวาเป็นอาวุธยาวหลักทีเดียวของโชคสนามชัยนี่ผมบอกหัวให้ฉมวกเพชรเดินเข้าหาตัวเอ็นสื่อเท้าเข้าไปอย่างสามขุมเตะขวาไปที โชคสนามชัย ยึกเข้าหา ฉมวกเพชรนี่เตะ สายยัน เตะขวาไปเตะซ้ายมาไม่ถึงเหมือนกันฉมวกเพชร มวยคนนี้เหมือนกับหนังชีวิตนี่ต้องดูกันยาวเตะขวาเตะขวาไปสองทีทางด้านของฉมวกเพชรเตะซ้ายไม่ถึงโชคสนามชัย ฉมวกเพชรสื่อเท้าเข้ามา ฉมวกเพชรสื่อเท้าเข้าหาบ้าง มวยคู่นี้ไปกับพี่เสียวเตะซ้ายมาทางด้านฉมวกเพชร เตะขวาไปที่ทางด้าน โชคสนามชัย หมูไปไก่มาไม่ให้ติดหนี้ติดสินว่าอย่างนั้นยกที่สองนะครับมวยคู่นี้ คู่ที่สองในรายการสีแดงก็คือโชคสนามชัยเตะขวาไป เดินสืบเท้าเข้ามาใหม่ทางด้านฉมวกเพชร ทำท่าคือยึกคือยัก จะออกซ้ายมาแต่ยังไม่ถึง
แทงเลยครับ แทงขวามันเอาไว้ยังน่ะ
ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับ เตะซ้ายมาทางด้านฉมวกเพชร โชคสนามชัยขวาไปยังไม่ถึงเตะซ้ายต่อยขวาไปทีนึง ฉมวกเพชรตีเข่าขวา ฉมวกเพชรตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย ดันเราโชคสนามชัยไปติดเชือกเตะแล้วทางด้านฉมวกเพชรถอยไปหกล้มเตะขวามาทางด้านโชคสนามชัยเตะซ้ายเตะขวามาโชคสนามชัยตีกระเชียงถอยออกมา ฉมวกเพชรบี้เข้าไปเตะซ้าย ซ้ายก่อนตีเข่าซ้าย มาติดเชือกทางด้านที่เหนือกรรมการบอกแยกออกไป เอาละครับ ยกนี้เป็นยกที่สามแล้ว เตะขวาแล้วถอยออกไปทางด้านโชคสนามชัย ฉมวกเพชรตีเข่าขวา เอาละครับ ถอยไม่เป็นอกล้มแล้วทางด้านฉมวกเพชรนี่ติดเกียร์แล้วเตะขวาแล้วต่อยขวามาทางด้านโชคสนามชัยฉมวกเพชรตีเข่าขวา ฉมวกเพชรเบี่ยงดึงมาตีเข่าขวาทีนึง โชคสนามชัยก็ตีเข่าขวาดันกันไว้ก่อนกรรมการบอกแยกออกมา ยกนี้สืบเท้าเข้าหาทางด้านฉมวกเพชร โชคสนามชัยสืบเท้าเข้าหาบ้าง โชคสนามชัยเตะขวา ฉมวกเพชรดึงตัวไปสืบเท้าเข้ามาใหม่ทางด้านฉมวกเพชร โชคสนามชัยเตะขวาไม่ถึง ฉมวกเพชรตีเข่าขวาฉมวกเพชรตีเข่าขวาโชคสนามชัยตีเข่าขวาเหมือนกัน เอาละครับแลกเกมก็ออกกันแล้วยกที่สามนี่ หมูไปไก่มา ฉมวกเพชรสืบเท้าเข้ามา ฉมวกเพชรสืบเท้าเข้ามา เบียดเข้าไป เตะขวามา ทางด้านโชคสนามชัยฉมวกเพชรสืบเท้ามาใหม่ ทีมงูทีอินเนี่ย ทีก็ราคากันเตะได้เตะไป เตะสายมา ทางด้านโชคสนามชัยนี่ เตะอาวุธยาวแล้วทางด้าน เตะสายนำเข้าไปทางด้านฉมวกเพชรดึงมาตีเข้าขวาดันก็ไปติดเชือกทางด้านที่มันตกเลยกรรมการ อาจารย์ชัยวัฒน์สมศรีแยกเข้ามาใหม่ เตะขวาล่างเตะขวาบอลต่อยขวาทางด้านโชคสนามชั เตะซ้ายขวาทีเดียวเตะขวาแล้วต่อยขวาเตะซ้ายตามมาฉมวกเพชรไม่ถอยด้วยกันไม่เกียร์แรงขังก่อนเตะได้เตะไปเตะซ้ายเข้าหาล็อกไว้ก่อน เอาละครับเป็นทีของเราเหมือนกัน ดันกันไปติดเชือกอยู่เอากันระหว่างเขากับเตะเนี่ย ยกจะเป็นยกที่สี่เตะขวาไป เตะขวาโชคสนามชัยเตะขวาตีกันเชียงวนออกดีเขาหาเลยทางด้านฉมวกเพชรนี่ เตะซ้ายนะแล้วก็ต่อยขวาตีเข่าขวาเหมือนกันตีเข่าขวาทางด้านฉมวกเพชรเอาละครับระหว่างเข้ากับเตะ ตีใครตีมัน หนูไปไกลมาเขาว่าขิงราคาก็แรงแข่งทั้งคู่ทีเดียว เตะซ้ายนำมาก่อนทางด้านฉมวกเพชร โชคสนามชัยเตะขวาไม่ถึง ฉมวกเพชรสืบเท้าเข้ามา ฉมวกเพชรสืบเท้าเข้ามา เดินสืบเท้าเข้ามาเบียดเข้ามาทีละนิดแล้ว เตะขวาไม่ถึงโชคสนามชัย ตีขวาที่นี่ทางด้านฉมวกเพชร ฉมวกเพชรตีเข้าซ้ายตีเข้าขวา สองเก่งสีขาวคือฉมวกเพชร โอ้เข้าหา เตะสายนำไว้ก่อน อันกันไปติดเชือกเล่นเข่าเล่นวงในกันแล้ว เตะขวามาทางด้าน โชคสนามชัยฉมวกเพชรก็สื่อเท้าเข้ามาใหม่ เอาสายเอวอยู่ไกลยังไงถึงจะเตะถึง โชคสนามชัยก็เตะไม่ถึงเหมือนกันอยู่ห่างว่าอย่างนั้นแหละเอาละครับระหว่างซ้ายกับขวา ฉมวกเพชรลีเขาหาใหม่ ไม่ยอมถอยเหมือนกันทางด้านโชคสนามชัยก็ไม่ถอย ฉมวกเพชรก็ไม่ถอย เดินเข้าหาเหมือนกันทางด้านโชคสนามชัย ตีเขาขวามาทางด้านฉมวกเพชร ฉมวกเพชรเสือเท้าเบียดเข้าไปโชคสนามชัยก็ไม่ปิดถอยเหมือนกัน โชคสนามชัยเตะขวาไม่ถึง เอาละครับอยู่ห่างนะครับยก ยกห้าแล้ว หมดครับหมดยกที่ห้านะครับ ด้านชั่วโมงเพชรก็ได้รับการชูมือไปครับเมื่อทำการ ลงโก